สวัสดีค่ะพิมพ์นะคะ จาก channel เส้นทางสีกากีนะคะ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะคะ แต่พิมพ์ก็ ช่วงนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเหนื่อยมากนะคะ เพราะพิมพ์เพิ่งเริ่มทำงานที่ใหม่เนาะก็ต้องเข้าเวรนะคะ ก็ การทำงานก็ ยอมรับว่ามีความเหนื่อยล้ามากๆนะคะ เพราะเราไม่เคยแบบทำงานเป็นกะมาก่อนนะคะ ทีนี้พิมพ์ก็ ยังอ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ มี น่าจะเป็นเพื่อนข้าราชการบางท่านนะคะ ที่สอบถามเข้ามาว่า ถ้าผมอยากย้ายไปตม.บ้างจะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ วิธีการถ้าเป็นตำรวจอยู่แล้ว ถ้าจะเข้ามาตม.เนาะ อย่างแรกก็คือต้องสอบภาษานะคะ รวมถึงท่องเที่ยวด้วยนะคะ ท่องเที่ยวก็จะมีการสอบภาษาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาพูดเรื่องการเข้าของท่องเที่ยวก่อนแล้วกันเนาะว่าจะย้ายเข้าได้ยังไงนะคะ ของท่องเที่ยวเนี่ยจะมีการเปิดสอบภาษานะคะ ของท่องเที่ยวเอง การเปิดสอบภาษาเนี่ยจะมีทั้งการ ฟังการอ่านการเขียนนะคะ แล้วก็การสอบสัมภาษณ์ การสอบสัมภาษณ์เนี่ย จะเป็นการสอบสัมภาษณ์ต่อหน้าผู้บังคับบัญชานะคะ ประมาณ 3 ท่าน แล้วก็มีน้อง TO นะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาต่างๆนะคะ นั่งประกบอยู่ก็จะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาที่ 3 หรือภาษาที่ 4 นะคะ ที่ใครมีความสามารถ เขาก็จะถามหน้าตรงนั้นเลยนะคะ ว่ามีความสามารถอะไรแล้วก็ให้พูดเลยนะคะ ก็จะเป็นตัววัดว่าคุณพูดได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ข้อสอบของท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่ยากนะคะ จะไม่ยาก ก็ถามว่า ถ้าใครอ่านหนังสือมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้แน่นอน สอบเข้าท่องเที่ยวได้แน่นอนนะคะ ส่วนของสตม.เนี่ย ก็ต้องมีภาษาเหมือนกันนะคะ ของสตม.เนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างนิดนึงนะคะ คือสตม.ก็จะมีการเปิดสอบภาษาของสตม.ต่างหากนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ ส่วนมากก็จะจัดที่รามบ้างหรือธรรมศาสตร์บ้างนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อสอบส่วนกลางที่สตม.เนี่ยออกเองนะคะ ซึ่งพิมพ์เนี่ยเคยไปสอบนะคะ ประมาณครั้งหรือ2ครั้งนะคะ แต่ว่า ต้องยอมรับว่าข้อสอบยากนะคะ ยากด้วย แล้วก็มันมีความเป็นเทคนิคนะคะ เป็นเทคนิคของเขา คือเราต้องรู้ว่า วีซ่านี้อยู่ได้กี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาสแบบนี้ต้องให้กี่วันหรืออะไรอย่างเงี้ย รวมถึง วีซ่าที่เราจะไปต่างประเทศเอ่ย หรือว่าเกาะแก่งแอ่งดอยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ต้องมีความรู้รอบด้านเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งพิมพ์ก็ตอนนั้นก็เหมือนคะแนนจะ ขาดไป 2-3 คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คะแนน 2 คะแนน ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้สอบแล้วนะคะ เพราะตอนนั้นก็อยู่ต่างจังหวัดก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ พิมพ์ก็เลยเลือกนะคะ ที่จะสอบเป็นโทอีกแทนนะคะ เพราะว่าโทอีกเนี่ยใช้ได้หลายๆอย่างในการทำงานนะคะ รวมถึงสมัคร UN ด้วยนะคะ ก็โทอีกนะคะของสตม.เนี่ยจะรับถ้าเราไม่สอบภาษาของสตม.นะคะ ที่เขาจัดสอบแต่ละปีอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถยื่นคะแนน TOEIC ได้นะคะ ถ้าคะแนน TOEIC ของสตม.เนี่ยจะรับขั้นต่ำที่สุดนะคะ คือ 495 คะแนนนะคะ 2 part รวมกันนะคะ reading นะคะกับ listening นะคะ ก็ถ้าใครคะแนนเกิน 495 คะแนนก็เข้าได้แน่นอนนะคะ ส่วนภาษาอื่นๆนะคะ ก็จะมีภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ระดับ3อะนะคะ ระดับ3เนี่ยถ้าใครทำได้ระดับ3จะต้อง มีคะแนน 240 ขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเป็นระดับ 4 ถึงระดับ 6 ก็ 180 นะคะ 180 ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ สอบผ่านนะคะ ก็เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ทายอยู่เนาะในตารางถ้าใครสอบนะคะ ส่วนของพิมพ์เนี่ย ก็จะ เห็นว่านะคะ เห็นว่ามันมีภาษาอื่นด้วยนะคะ ของสตม.ก็จะมีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีนะคะ ก็ลองดูนะคะ ว่าใครมีความสามารถด้านภาษาด้านไหนนะคะ ก็ลองสอบวัดระดับ แล้วก็เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ แล้วก็ลองยื่นดูนะคะ ของพิมพ์ยื่นทุกปีนะคะ ของพิมพ์จะเป็น ยื่นที่สตม.ก็จะเป็น TOEIC กับ HSK นะคะ พิมพ์ยื่นไปทั้ง2อย่างนะคะ ยื่นที่ได้ที่ฟอนะคะ บกตม.บกอกสตม.นะคะ ที่สวนพลูนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองเช็คดูนะคะว่าถนัดด้านไหน พิมพ์ว่า TOEIC เนี่ย จะง่ายสุดนะคะ ในบรรดาการวัดระดับของภาษาในระดับต่างๆ ในประเภทต่างๆ เพราะว่าสอบแค่ listening กับ reading เนาะ อย่างอื่นเขาจะมีแบบ speaking ด้วย มี writing ด้วย อันนั้นก็จะยากแล้วก็จะแพงขึ้นไปอีกนะคะ พิมพ์ว่าอันนี้ก็น่า จะโอเคสุดแล้ว เพราะว่าค่าสอบตอนนี้ก็เหมือน อยู่ที่ 1,600 หรือ 1,650 บาทนะคะ ก็ใช้ได้หลายอย่างนะคะ ส่วนใครก็ ที่อยากเข้ามาตม.อยากเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ ก็ลอง สอบภาษาไว้ก่อนนะคะ ไม่เสียหายนะคะ พอถึงเวลามาแล้วเนี่ย โอกาสมาถึงเราก็จะได้รีบไขว่คว้าไว้นะคะ เพราะว่า โอกาสกับความพร้อมเนาะ การเตรียมความพร้อมมันก็เป็นอะไรที่เราต้องเตรียมพร้อมนะคะ เพราะเมื่อโอกาสมาถึงเราก็จะได้ไขว่คว้าเลยเนาะ ก็ยังไงแล้วนะคะ ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องมีนะคะ อยากเข้ามาตม.หรือว่าท่องเที่ยวนะคะ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือภาษานะคะ เพราะเราก็ต้องใกล้ชิดทำงานกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่า นักท่องเที่ยวนะคะ ก็ต้องมี2อย่าง มีอย่างนี้อย่างแรกนะคะ ก็คือภาษานะคะ ภาษาก็จะเป็นใบเบิกทางให้เราเนาะ ให้มาทำงานในหน่วยงานที่ต้องใกล้ชิดกับ ชาวต่างชาติ หรือว่าผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ยังไงแล้วก็ ฝากนะคะติดตามเพจนะคะเส้นทางสีกากีไว้ด้วยนะคะรวมถึงช่อง Channel ช่องนี้นะคะ ช่อง Channel เส้นทางสีกากีนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามคอมเมนต์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พิมพ์ด้วยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณที่ติดตามกันนะคะก็พยายามจะลงคลิปให้บ่อยที่สุดนะคะพิมพ์ก็จะทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆเนาะเห็นว่าช่วงนี้จะมีสอบของน้องๆชั้นประทวนสายอกและสายสพทนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวรวมถึงนายร้อยด้วยเนาะ เดี๋ยวพิมพ์ยังไงพิมพ์จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะการทำงานในวงการตำรวจของเราเนาะทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงแนวข้อสอบหรือว่า จะอ่านได้จากไหนจะติวที่ไหนรวมถึงอย่างอื่นด้วยนะคะที่ว่า จะเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แชร์กันนะคะอย่าคิดว่าพิมพ์มาสอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าแชร์กันนะคะเป็นข้อมูลดีๆให้กันส่วนน้องๆที่มีคำถามนะคะเม้นไว้เลยนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะมาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ